ขวา
จอดนี่ก็ได้จอดห่มจอดพิง
วัดอะไร
ไม่รู้
เห็นไหม
วัดเขากะโหลก
วัดเขากะโหลก ยืนวัด ไหว้พระกันครับผม ที่มีองค์พระพิฆเนศนะครับอยู่ทางด้านหลัง
เขาก็มาพักอันนี้มาเล่น
ทางขวา
ดีครับ มื้อนี้ผมมาอยู่ที่วัด เขากะโหลกเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศทางหลังพี่น้อง บริเวณวัดครับผม เอาเฮาย่างเข้าไปไหว้พระเบิ่งทางในกันครับผมเบิ่งบริเวณวัดกันเนาะ ไปครับผม ได้เลยลูก
ไม่รู้
วัดอะไร
ไม่รู้
เห็นไหม
วัดเขากะโหลก
วัดเขากะโหลก
น้ำวัดเขากะโหลก
บอก เออ ไปไปไหว้พระ ไปเร็ว
ยังเลย ยังเลย
นี่เขาเจ้าขายน้ำอยู่สิ
ท่านเปิดมั้ง
ไปเอาอะไรก่อนเหรอ
เดี๋ยวยัง
สิเกียแฟ
มีกินน้ำบ่ เรื่องท้าวเวสสุวรรณครับผม ยืนวัด ครับไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนกัน ซื้อตรงไหน ไหนน้องขิงหยอดยังลูก
พอแล้ว
หยอดแล้ว
อะไรบัวไม่รู้อ่ะเอาสวย
เลือกดอกไม้ให้พ่อนำเร็วๆ
นะพ่อ
นะอันนี้ให้พ่อ
ๆสวยๆ
เลือกกันสวยๆ
ระบาย
อันไหน ได้ยัง คุณแม่ได้ยัง ไปเดินไป เอาธูปเอาเทียนมา
อันนี้โอเค
ไป ไหว้พระกันครับผม นี่ครับ มงวัตถุมงคลเพิ่น หลายอยู่ จุดธูปจุดเทียน ไหว้พระไปลูกเร็วๆ ได้แล้วก็ย่างขึ้นมาย่างมา ย่างขึ้นมาไหว้เทิงเลยครับ ครับผมซึ่งในโบสถ์นี้ก็จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อหวางนะครับ แล้วก็จะมี ไปสมเด็จรัชกาลที่ห้านะครับผม อยู่ในบริเวณ โบสถ์แห่งนี้แล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบริเวณรอบๆ ย่างรอบๆ เป็น ศิลปะอันงดงามครับผม งาม พี่น้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ก็ดีแน่แดดบ่ออกเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ นี่ก็สิมีองค์พระพิฆเนศนะครับอยู่ทางด้านหลัง ให้ลูกรวยๆเด้อครับผม ย่างเบิ่งกำแพงเพิ่นกำลังสิสร้างครับผมกำลังเฮ็ดกำแพงกันอยู่ ย่างเบิ่งรอบๆครับ ทางเข้าทาง ว่าเพิ่นปิดไว้ครับผม ย่าง ประมาณนี้ ก็จะเป็นต้นโพใหญ่เนาะ ต้นโพใหญ่อยู่นี่ เราก็ย่างมาข้างนอกก็ย่างไปเบิ่งทางพุ่นนำ ย่างเบิ่งพระอุโบสถทางพุ่นครับผม พาย่างไป ด้านหน้าก็จะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สององค์นะครับอยู่อยู่นำกัน ย่างไปเบิ่งข้างในต่อให้เขาเพิ่นก็ปิดประตูไว้ โบสถ์เพิ่นปิดประตูไว้เนาะครับผม บรรยากาศวัดครับ นั้นน่าจะเป็นอะไรนะตรงนู้น พญานาคด้วย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับผม จะมี เพิ่น บ่ได้เปิดให้เข้าเนาะครับผม ย่างเบิ่งจักหน่อยก่อน เบิ่งบริเวณวัดไป นั่นก็จะเป็นศาลจีนเพิ่นบ่ได้เปิดไว้เนาะ ครับผมเบิ่งบริการ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับผม รอบวัดเนาะครับ บ่มีหยังหลายนะครับแต่ว่า อากาศเย็นดีอยู่ครับ บรรยากาศดีอยู่ติดภูเขาเนาะ ไปครับสิพาย่างไปเบิ่งพญานาคบัด ภูเขาสูงครับผม ถ้ำมีถ้ำอยู่เทิงครับถ้ำ ถ้ำบ่ย่างขึ้นดอกเมื่อย เบิ่งเพิ่นเฮ็ดพญานาคไว้ครับ สวยงามดีนะ พี่น้อง ส่วนถ้ำจะอยู่ตรงนู้นนะครับถ้ำ วัดนี้ก็เป็นวัดที่ร่มรื่นสวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อยู่ติดชายหาดเขากะโหลกเนาะครับผม บรรยากาศดีนะครับ โดยรวมก็โอเคครับผม คันมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเด้อครับผม เอาไว้เดี๋ยวผมไปวัดใดผมจีเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับผม สวัสดีครับ